สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านครับ โชค ชัชวาลครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ วันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นะครับ ซึ่งผมได้วางเด่นไว้ 9 รอง 6 เลขเบิ้ลก็สิ 9966 ครับพี่น้องนะครับ ในชุดนั้น 15 หางครับ ที่ได้วงกลมไว้ ที่ได้ไฮไลท์ไว้นี่ก็มี 96 95 90 76 71 61 51 50 มี 3 ตัวนำครับพี่น้อง แถมมา 3 ตัวนะครับ ผู้ใดมัก 3 ตัวก็ลองเสี่ยงเบิ่งนะครับ ก็รวมๆนะครับ พี่น้องกับพิจารณาเอาเด้อครับพี่น้อง แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขตัวอื่นนะครับ ในชุดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ นอกจากที่วงกลมนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กำลังแรงใจกันครับ ขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านเด้อพี่น้อง เอา โชคโชคมั่นหมาน ร่ำร่ำรวยๆ สู่ผู้สู่คนกันแล้วกันครับ จงไว้พ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ